คอมเมนต์นี้นะครับที่ผมแปะให้คุณดูได้ดูนะครับซึ่งนะครับเขาเนี่ยอยากให้ผมเล่นปืนกลคู่กับฉายาสไน4นะครับซึ่งเขาเม้นแบบเนี้ยประมาณ 2-3 คลิปเลยในช่องผมนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่นกันนะครับผมก็เขาไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าทำไมนะครับ ทำไมถึงให้ผมเล่นฉายานี้ไม่ได้บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่าฉายานี้นะครับผมจะบอกให้นะครับก็คือจากที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ฉายาตัวนี้เห็นไหม ได้ความเสียหายระยะไกลเพิ่มขึ้นบวก4ก็คือแน่นอนนะครับว่าปืนมันยิงแรงขึ้นนะครับก็คือปืนกลจะยิงแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าฉายาเนี้ยผมก็เอาไว้เล่นกับลูกซองแล้วก็สไนนะครับซึ่งมันก็ยิงแรงขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าฉายานี้ข้อเสียก็คืออย่างที่เขาบอกเลยครับความเร็วการลั่นกระสุน-4ก็คือ ปืนมันลั่นช้าลงนั่นเองนะครับปืนมันลั่นช้าลงนั่นเอง คราวนี้นะครับ ใครที่เป็นสายปืนกลที่แบบว่าเน้นฉายาลั่นเนี่ยก็อาจจะแบบขัดใจเพราะว่า ไอฉายาเนี่ยนะครับ มันยิงแรงขึ้นจริงนะครับแต่ว่าการลั่นกระสุนอย่างที่บอกเลยนะครับก็คือมันลั่นช้าลงไอฉายาเนี่ยผมเล่นตั้งแต่สมัยกาลิน่าและปัจจุบันยังเล่นอยู่เลยนะ เล่นคู่กับ T77 นะครับเล่นคู่กับ T7 ผมเป็นคนที่ นะเล่น T7 ใช้ฉายานี้เลยนะครับฉายานี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่น ปืนนี่เลยพินแดด A3 นะครับผมไม่รู้นะว่าเขาเม้นแบบนั้นนะเขาต้องการอะไรแบบหมายถึงแบบว่าอาจจะมีแบบเหตุผลอย่างอื่นที่แบบเอ้ยเล่น ให้ดูหน่อยไม่มีอะไรอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่านี่เลยนี่ผมจะใส่หน้ากาก PPTN นะครับ นี่จะใส่หน้ากาก PPTN เสริม damage เข้าไปอีกครับ เห็นไหม มีการบวก damage เพิ่มขึ้นครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมหน้ากาก PPTN นี่คือเป็นหน้ากากที่มี damage เยอะที่สุดแล้วนะในเกม ใช่ไหมมันบวกเยอะที่สุดแล้วใช่ปะ ยิงแรงสุดๆบอกเลย มางั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา เล่นปืนกลแบบ damage บวกล้านกันเถอะนะครับ <laughs> เวอร์จัด เนี่ย เวอร์เกินดีจริงนะฉายาเนี้ยแต่ถ้าไม่ชอบลั่นก็จบอ่ะ ไปครับ ไปครับ headshot อยู่นะครับ บอกเลยไม่มีซากใครทั้งนั้น ยิงด้วยมือผมเองล้วนๆมันยิงแรงขึ้นจริงอ่ะ ดูดิหายเลยอ่ะ และ SS3 damage เท่าไหร่นะ51 โคตรแรง มันก็ช่วยได้นะครับ มันก็ช่วยได้เลยสำหรับการเล่นปืนกล แต่อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ แบบว่าปืนมันไม่ลั่นนะอะไรเงี้ยก็ ผมบอกเลยว่าไม่ถูกใจแน่นอนนะครับไม่ถูกใจแน่นอน ดูดิแป๊บๆหายอะ ดูดิแป๊บๆหายอะ จริงๆ อุ้ยระเบิดอุ้ยระเบิด เนี่ยมีแฟดก็เท่าผมโดนแฟดไปก็เท่านั้นผมก็ได้ ผมก็ยิงได้อยู่ดีนะผมก็ยิงได้อยู่ดี มีจิตสัมผัสไม่รู้นะเฮ้ยก็ติงอะ ดูดิปืนโคตรเลงอะ เล่นฉายาเนี้ยไม่ต้องเลงไม่แทบไม่ต้องเลงหัวเลยก็ว่าได้ โอ้ได้เลย ได้เลยเล่นฉายาเนี้ยแทบไม่ต้องเลงหัว ได้ไหมเนี่ยข้างหน้า โอ้โหโดนลูกซอง มาต่อมาก็ปืน XM7 ผมจะเน้นแต่ปืนแรงๆเลยคลิปเนี้ยM7 ก็ damage ก็เท่าไหร่นะ อันนี้จำไม่ได้จริงอันนี้จำไม่ได้จริง น่าจะ47หรือ48นี่แหละประมาณนี้ประมาณนี้ damage ก็ ห่างกับปืนเมื่อกี้ นิดนึง แต่ดูนี่ดิ ไม่มี assist นะครับที่ผมยิงไปแต่ละที ไม่มี assist นะครับ แต่มาใจลูกศรเนี่ยผมโลก โอ้ที7สกัดดาวรุ่งว่ะ แต่สกัดดาวรุ่งแล้วนะ ดูดิ โอ้โหเข้าหัว โอ้โหโดนเป็นนัดหนึ่ง โดนไปนัดหนึ่งเลือดก็หายไปประมาณนึงแล้วนะครับ เฮ้ย เหมือนหน้าเด้งบ้างหรือไม่ใช่ โอ้ย คุมปืนเป็นนะ โหดละจริงๆ โอ้โห ยิงโดนนะแต่เขาสวนด้วยบาเลตอะจะโชว์เทพซะหน่อย ไม่ได้โชว์เลยจะโชว์เทพซะหน่อยว่าเอ้ยเราเนี่ยโดนแฟดแล้วก็ยิงได้นะเว้ยอะไรเงี้ยโอ้โห แล้วก็สวนบาเลตมานะครับ เอามาดิ ทำไมอ่ะ ทำไมเขาต้องแบบ ทำไมต้องแฟด เพราะเหตุอันใดเล่า เจ้าไม่มีอย่างอื่นเหรอ ปืนแรงมากเห็นปะ ผมควักแต่ปืนแรงๆมาเล่นเนาะเดี๋ยว ตุยรอบนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแล้วกัน
Triple kill.
โอ้โห บ่ากันเรื่อยเลย นี่เอาปืนนี้มาก็ได้เนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวยิงบอมเสร็จปุ๊บแล้วเราเล่น AK ยาวเลย นี่ปืนที่โดน nerf เนี่ยครับ ปืนที่โดน <laughs> เกม nerf แบบไม่รู้ตัว เอาเพื่อนนี่หว่าโอ้ตกใจลบไปหน่อย นี่อ่ะ หาย <laughs> เห็นปะ หายบอกเลยถ้าเลื่อนไม่เต็มนะหูคือแบบ แค่จะไม่ได้สวนอ่ะนะครับ แค่จะไม่ได้สวนนะครับ อู headshot you know ครับ โอ้โหเฉียด headshot you know ครับ นั่นแหละ โอ้เต้ครับผมโดนที่7เนี่ย เก็บงานไป <laughs> อาร์คไหมเดี๋ยวลองเดี๋ยวตาหน้าเล่นอาร์คไหมนะถ้างั้น
Red team win.
อาร์คมันก็จะมันเหมือนกันนั่นแหละแต่อาร์คมันจะลั่นช้ามันเขาเรียกมันจะรู้สึกลั่นช้าลงได้คือเห็นได้ชัดอ่ะเห็นได้ชัดอ่ะ นี่ อัดตัวปะปั๊บหาย นี่ถ้าเป็น ARK ที่แบบมี damage เนาะเป็น ARK อะไรนะ ARK บูไอสปอร์ตป่ะ เรียบร้อย ผมบอกเลย คือโดนที แบบตัวพังนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมยิงหน้ากากเด้ง โอ้โห คนนี้ไม่โดนว่ะ ผมยิงคนนี้ไม่โดนเนี่ยครับ
Double kill. Triple kill. Headshot. Chain killer. Chain killer.
ไอ้อ๋อข้าสนเฉ คุมไม่อยู่เมื่อกี้ผมคุมไม่อยู่ <laughs> มันลั่นช้าลงอ่ะ ผมเลยรู้สึกแปลกๆ แต่มันก็เล่นได้นะไม่ใช่ไม่เล่นไม่ได้
Headshot.
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนละ
Chain headshot.
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนปืนละ
Triple kill.
อัดตัวแล้วครับจริง คือปืนมันแรงครับ คือปืนมันแรงอยู่แล้วเอ้ยผมเล่นสาย ไรเฟิลจู่โจมมาเยอะมากแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเล่น K1 เลยอะเดี๋ยวผมเล่น K1 เลย <laughs> เดี๋ยวผมเล่น K1 เลย แต่ K2 ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก K2 มันยิงแรงกว่าอยู่แล้วนี่เข้าหัวไป headshot อยู่ด้วย โอ้ยโอ้โหนี่ที7โดนที7ลูดเลย แต่ต่อให้ไม่ใส่หน้ากาก PPTN มันก็ถือว่าแรงอยู่พอสมควรแล้วนะ จริง นี่ดูดิ มาเดี๋ยวโคตรเอาอ่ะ โอ้โหแล้วเปิด นี่ดูดิ มาเดี๋ยวโคตรเอาอ่ะ โอ้โหแล้วเปิด
Headshot.
โอ้โห ก็ตายอยู่แล้ว
Double kill.
โอ้ย พี่กาลั่นเกิน พี่ให้ K2 ผมได้เฉิดฉายมากกว่านี้หน่อยดิ
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โห อาข้างบน อาข้างบน ไม่มีใครเอาเขาได้เลยหรือ
Protection. Headshot. Triple kill.
ไม่ติดมัน30นัดนะ45นัดนี่คือแบบมันจะดีกว่านี้เลย มันจะไหลได้มากกว่านี้เลย <laughs> นะแต่ก็โชยก็ดูเห็นไงคือแบบต่อให้เราไม่ยิงโดนเขาเรียกต่อให้เราไม่ยิงโดนแบบว่าหัวเงี้ยเรายิงโดนตัวคือมันก็ยังเจ๋งอยู่นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะไม่ขัดใจ แบบว่าใครที่แบบว่าเอ้ย ผมเล่นแต่ deathmatch เดียวอย่างเดียวเลยยาวๆอะไรอย่างงี้ผมว่าจะไม่มีนะไม่ใช่อะไรนะครับที่ผมเล่น deathmatch นี่คือ จะได้เล่นหลายๆปืนไงเล่นวางระเบิดมันจะเปลี่ยนรอบตามันก็ มันอาจจะยิงได้ไม่เยอะ deathmatch มันยังได้ยิงเยอะ แต่ว่าระเบิดผมก็ลงคลิปเต็มนะ วอลแคน เห็นปะโอ้คิดนี่คือแบบ คิดเนี่ยมันลั่นอยู่แล้ว แต่คราวนี้มันโดนฉายาสไนไปเนาะ มันก็ลดอัตราลั่นแต่ว่ามันก็ยังลั่นอยู่ แต่มันก็ยังลั่นอยู่แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือปืนผมแรงมาก จริงปืนผมแรงมาก โอ้แต่ไม่วัดกับ ผมไม่วัดกับT7นะ แมวอันนั้นโหดไป
Chain killer.
โอ้โหลูกซองเข้าหัว โอ้ย ถ้าลูกซองพี่จะแม่นหัวขนาดนี้แล้วก็ หายบอกเลยตัวหาย
Headshot. Chain headshot.
โอ้เฉียนในช็อตอ่ะคือ ลั่นหัวด้วยประเด็นอ่ะประเด็นคือมันลั่นหัวด้วย
Chain headshot.
เฮ้ยลูกซอง เอาเอไปเล่นดิ
Double kill. Triple kill.
เมื่อกี้บาเลตยิงผมป่ะ หนึ่งนัดไม่ตุย ฟิวนี้ไหม โอ้ไม่รอด <laughs> อ่ะปืนโอเออะไรมันเล่นมันในนั่นไปหน่อยมันผมเขาเรียกมันเทพไปหน่อยผมว่าปืนมันยังเทพอ่ะ เอาปืนนี่มันแปลกๆดีไหม เอาปืนยุคเก่าๆเลย นี่ ผมนึกออกแล้วผมนึกออกแล้ว ไหนวะ อันนี้อ่ะ นี่เลย เนี่ยแหละโอ้โหเนี่ยคือ ยิงลำบากเลย กระสุนมันไม่ได้ตรงเลยนะเมื่อกี้ เนี่ยเล่นแบบลำบากลำบากเลย เหมือนฝั่งพี่จะมีเทพ คนไหนเทพทิวลี่ขยี้ใบอะเหรอ มาดูตัวละครสิ แต่เขาเล่นเอ้ยเขาก็โดนยิงหัวแตกไปแล้ว ตัวเต็มดูไปก่อน <laughs> เขาบอกว่าเหมือนฝั่งผมจะมีเทพนะครับก็ไม่รู้ว่าเทพของเขานี่คือ ใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่า ใครยิงโหดใครยิงสกอร์ดีก็ต้องสงสัยไว้ก่อนเป็นเรื่องธรรมดาอู้นี่โดดข้ามหัวมาเลย โดดข้ามหัวมาเลยเว้ย
Headshot. Double kill.
ปืนมันยิงยากมันยิงเบี้ยวนะแต่ ผมบอกเลยนะขอแค่ยิงก็โดนตัวไอ้เหี้ยปืนนี้แย่ปืนนี้แย่จริง ปืนเนี้ยแย่จริง คือมันยิงไม่ค่อยโดนแต่ถ้ายิงโดนคือมันแรง เพราะว่าผมจัดเซตขนาดนี้ละยิงแรงแน่นอน หัวสุดแม่น10แรง10ลืมเอาให้เขาดูเลย แต่ถ้าผมไม่ลืมในคลิปเดี๋ยวแปะไว้ด้วยแล้วกัน มันแรงสุดๆแล้วตอนนี้ผมอะ
Headshot. Chain killer.
โอ้คิดถึงสมัยก่อนเลยเล่นปืนเก่าๆปืนเก่าๆอยากให้พี่รีวิว AS2 AS2
Protection.
เราถือให้แล้ว เอาละครับนี่ก็คือปืนพินเดต SS2 นะครับผมซึ่งเป็นปืนที่ผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเล่นบ่อยมากเลยนะ
Headshot.
ปืนนิ่งๆอันนี้ไม่ได้ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบด้วยก็คลิกตามมือครับ คลิกย้ำๆ
Chain headshot.
เชนในช็อตอยู่โน่ เมื่อกี้เราเจ็บ ยี่เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาปาเบิดไป ปาเบิดไป ปืนดี ปืนดีปืนเนี้ยมันดีนะมันยิงนิ่งแล้วก็ ลั่นเร็วนะ เนี่ยลั่นเร็วนะ ผมเล่นไป นะครับในแข่งผมยังเห็นคนเล่นอยู่เลยนะ ยังเห็นมีอยู่บางทีมยังเล่นอยู่เลยนะเหมือนว่าจะเป็นทีมไทยด้วยมั้ง แล้วก็ ทีมประเทศไหนสักประเทศหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด เอ้า ใจเย็นเอ้ย อย่าใจร้อนอยู่ว้าวตัวผมเองชอบใจร้อนทุกที เนี่ย เรียบร้อยดิ M4 พันผ้าผมนี่คือดูแลไปเลยนะครับ จริงๆดูแรงไปเลย เอาตามมาถึงนี้แล้วนะ
Double kill.
โอ้โหอันนี้ยิงไม่โดน เฮ้ยเอาทามาเล่นเหรอ เอาอะไรไปเล่นกันนี่ตำนาน รู้จักเปล่า ยุคนี้รู้จักกันหรือเปล่า มันชื่ออะไรนะอ่านยังอ่านไม่ถูกกันทุกวันเนี้ย AK ซับมอด รู้จักเปล่า
Double kill.
เอาเฮาหัวสิกู รู้จักกันเปล่า
Chain stopper.
เนี่ยปืนในตำนานเลยโหแต่ดีดว่ะ นี่พยายาม คลิกย้ำๆแล้วมันลากเมาส์ลงนะดีดนะเนี่ย
Double kill.
นี่แหละ ปืนใน PB แต่ก่อนมันจะอย่างเงี้ยแหละ ปืนมันจะดีด
Triple kill.
โอ้โห ปืนนี่น่ากลัวจริงๆไอ้ปืนโนหนึ่งของเกม PB เนี่ย อันนี้ไป
Double kill.
แรงแน่นอนผมบอกเลยขอแค่ยิงให้โดนอ่ะ
Helmet protection.
ขอแค่ยิงให้โดนแบบจังๆเลย บอกเลยแป๊บเดียวล้ม
Headshot.
Headshot you know อะ เอาไป อุ้ยหาย เลยเมื่อกี้ ใครโดนวะ ใครเห็นก็ไม่รอดแล้ว นึกว่าผมจะไม่รอด ตัวละครนินจามั้ง
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอ้ยโหเปิดก่อนโหตัวเขาถึกจังวะคนนี้ อ่ะ ไม่พลาดไม่ได้
Headshot.
โดนแล้วเว้ยหลังๆเริ่มโดนแล้วเว้ย โอ้ยระเบิดตุ้มตั้ม เดี๋ยวเดียวยี่โกงอ่ะไม่ได้นะครับ โดนหนึ่งนัด โอ้โหส่วนด้วย sniper จบแล้วผมว่าเราน่าจะสู้ไม่ได้ละ <laughs> น่าจะลำบากละเอาอะไรไปสู้ดีปืนบางปืนผมก็เล่นไม่ได้นะแบบไม่อยากจะเล่นนะเล่นแล้วมันแบบ มันลำบากเขาอ่ะแบบ มันยิงยากอ่ะ คือปืนมันแรงทุกกระบอกอ่ะแต่ว่า จะคุมปืนให้ยิงให้โดนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะถ้าวัดกับปืน พวกพรีนะฮะ วัดกับพรีนี่คือ พรีแต่ละคนนี่คืออย่างโหดเลย แต่ทีเจ็ดไม่ต้องสืบเห็นปะ หาย หน้ากากเด้ง หน้ากากเด้งเว้ยเห็นปะ ปาไม่ได้ป่าหรอก โอ้โหโดน sniper ยืนบ้าน โอ้ย เข้าหัวโป๊ะแม่นหัวก็ทุกคนนะครับ แต่เล่นด่านนี้ทีไรเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโดนซ้อมทุกทีเลยว่ะคือแบบสู้ไม่ได้นะสู้ด่านนี้ไม่ได้จริง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขำๆนะครับ เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm